หลวงพี่หมดแล้วนะชุดเนี้ย
พอดีเลยพอดีเลยอ่ะ
เออพอดีเลย
จะไปไหนกันคะเนี่ย
จะไปทำวัดค่ะ
ทำวัดเย็นเหรอคะ
ค่ะ
ทำที่ไหนอ่ะ
พระนอนจักรีค่ะ
วิหารหลวงพ่อพระนอนใช่ไหม
วิหา ร
ใช่ค่ะ
วิหารหลวงพ่อพระนอน
ทำกี่โมงเนี่ย
ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็นปกติแล้วทำวัดเลิกกี่โมงคะ
ยืน ยืนยืน
ประมาณชั่วโมงกว่าๆนิดค่ะ
อืม แล้วก็กลับมาปฏิบัติต่อที่ห้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถึงสามทุ่มค่ะ
ขอถวายน้ำส้มคั้นสดค่ะ ชื่นใจนะคะแด่พระภิกษุณี
ส่วนผลบุญนี้หนูเอาคนเดียว
อวนไอหมอกดอกไม้ และสายฝน ต่างกายกลเกลียวกลม ประสม สาร
บังออนแซ่เจีย ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระนอนจักรสีห์จังหวัดสิงห์บุรี มีความรู้สึก ภูมิใจและดีใจที่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติที่นี่ เพราะทำให้เราได้สติและเป็นการฝึกแบบปฏิบัติตัว สายหลวงพ่อเทียนทำให้เรามีโอกาสรับรู้สิ่งต่างๆที่เรายังไม่เคยรู้หลายอย่าง และทำให้เราปฏิบัติแบบนี้ถือว่าเป็นการถูกทางในสายของเรา และมีความรู้สึก มีความสุขมากในการที่ได้ปฏิบัติเต็มที่
ระเหยแห่งไอน้ำระบำบาน อวตารเป็นเมฆหมอกดอกนภา
ตาโร ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
การมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ต้องถือว่าเอาขั้นแรกเลยคือสถานที่ถือว่าดีมาก เป็นลักษณะคล้ายๆป่าธรรมชาติ แล้วก็ตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำวัดเช้า ในช่วงเย็นก็จะไปทำวัดเย็น และตอนเช้าได้มีโอกาส ไปกับหลวงพี่มะเหมี่ยว ไปเดินบิณฑบาต ซึ่งทำให้เราได้รับรู้ธรรมชาติจริงๆ ได้รับรู้ของหมู่ผู้ที่ได้ใส่บาตรจริงๆ ว่าเป็นยังไง และการที่เราได้เดินเป็นแบบนั้น เดินไปแบบนั้นทำให้เรามีความรู้สึก เหมือนได้เจอของจริง ว่าเขาทำกันแบบนี้อย่างนี้ทำให้เรามีความสุขมากในการเดินบิณฑบาต และหลวงพี่มะเหมี่ยวได้ทำการสอนเคสให้เรารู้ต่างๆในการปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยค่ะ ถือว่าออนโชคดีมากที่ได้เจอหลวงพี่มะเหมี่ยว เป็นที่ทำให้เราได้พบกับความสุข ความสบายใจ เวลาที่เราออกไปแล้ว เรามีความรู้สึกปลื้มที่เราได้พบกัลยาณมิตรที่ดี
ในสายฝนมีสายฟ้าประดา ประดับ ในรุ้งวับกลาง ละอองผุดพองพา มียองใยแห่งสัมพันธ์อันโสภา ถักทอทาทาบทาง ระหว่างกัน
ชื่อน้องปุ๋ยค่ะ ชื่อจริงชื่ออรไทยลิ้มดำรงกุลค่ะ มาจากมาจากอำเภอเมืองสิงห์บุรีนี่แหละค่ะ มีหลวงพี่มะเหมี่ยว ท่านแนะนำมาค่ะ ชักชวนมาค่ะ ให้ลองมาปฏิบัติ เก้า วันค่ะ ปุ๋ยว่าการมาครั้งนี้ทำให้เรามีความคิด ความคิดที่แบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ มีดวงตาสว่างขึ้นค่ะ จากการปฏิบัติรู้สึกตัวค่ะ ของหลวงพ่อเทียน ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ คือน้องออนค่ะ มาจากสุพรรณค่ะ ได้มีโอกาสไปติดตามหลวงพี่มะเหมี่ยว เดินบิณฑบาตที่บางกะย่อง รู้สึกประทับใจมากค่ะ มีญาติโยมที่ศรัทธามาใส่บาตรมากมายค่ะ คิดว่าครั้งนี้ได้บุญครบค่ะ คือ <laughs> ทานศีลภาวนาค่ะ
และได้เจอพระอาจารย์ ดีๆ ที่ท่านได้สั่งสอน บอกเคล็ดลับหลายๆอย่างทำให้เราปฏิบัติได้ถูกต้อง ตามที่เราต้องการ อยากจะเอ่อให้บุคคลใดที่ได้ฟังเสียงของข้าพเจ้านี้ หากมีโอกาสก็ขอให้เดินทางมาปฏิบัติในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยกันค่ะ
เพราะสิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งรันรึงอยู่ เป็นของคู่โครงข่ายสายสืบสาน สรรพสิ่งอิงองดำรงพัน สืบช่วงชั้นเป็นชุมช่อละอ่อน